บทกรอนคำประพันธ์สอนใจพ่อแม่รังแกฉันโดยพระยาอุปกิจศิละปะสารเป็นบทกรอนหนึ่งจากในหนังสือคำประพันธ์บางเรื่องโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกโดยตามใจลูกทุกอย่างเป็นกรอนที่ยังใช้ได้ดีในปัจจุบันเพื่อเตือนใจพ่อแม่บางคนที่เลี้ยงลูกโดยตามใจจนเกินไป มีสินแสแก่เท่าได้เล่าไขถึงเรื่องนิ้วว่าเล่นกันเช่นไรมีข้อใหญ่นั้นก็เป็นเช่นละครแต่ข้อหนึ่งแกเล่าเขาประสงค์มุ่งจำนงในข้างเป็นทางสอนชี้ทางธรรมมารยาทแก่ราษฎรเหมือนละครสุภาษิตไม่ผิดกัน เราบวชนาคโกนจุกในยุคก่อนมีกล่าวกรอนเพราะพริ้งทำมิ่งขวัญการขันหมากยุคเก่าท่านเล่ากันมีสวดฉันเรียกว่าสวดพระมารายัยเขาก็คือท่านหวังจะสั่งสอนแต่ผันผ่อนตามนิยมสมสมัยมีเฮฮาพาสนุกเครื่องปลุกใจ สมกับได้มีงานการมงคลในหมู่บ้านย่านกลางเมื่อปางก่อนมีโรงสอนธรรมทานการกุศลเพื่อเป็นเครื่องเรืองปัญญาประชาชนในตำบลอัตคัดไกลวัดวาเรียกสาราโรงธรรมประจำบ้านเหมือนสถานที่ฝึก ทางศึกษาบางคราวมีการกุศลปนเฮาเพื่อให้พาเพลิดเพลินจะเริญใจฝ่ายจีนเขาได้มีอย่างที่ว่าเอางิ้วมาฝึกหัดดัดนิสัยย่อมดูดดื่มซึมทราบปราบรื่มใจเหมือนอย่างได้รู้เห็นที่เป็นจริง นิ้วเรื่องหนึ่งแกเล่าครั้งเยาวอยู่ได้ไปดูจำไว้ได้ทุกสิ่งเกาะในจิตติดแน่นแม้นกับปริงเลยเป็นสิ่งสอนใจจนใหญ่มาตามเรื่องนั้นว่ามีเศรษฐีหนึ่งเป็นคนซึ่งสูงชาติวาสนามีทรัพย์สินเหลือล้นพ้นขนา มีบ้านช่องแน่นหนาด้วยค่าไทยท่านเศรษฐีมีบุตรสุดที่รักแกภูมิฟักใฝ่ฝจิตพิษสมัยบุตรคนเดียวแสนจะห่วงดังดวงใจหวังจะให้สืบวงดำรงไปมีโรงเรียนไกลบ้านอาจารย์สอนกลัรวลูกอ่อนลำบาก ไม่พากได้อุตสาจ้างครูบามาแต่ไกลให้สอนในบ้านตนสู้ปลนปือฝ่ายลูกเรียนผู้เดียวให้เปรียวจิตมักเบือนบิดเบื่อชังเรื่องหนังสืออยากได้เพื่อนพูดจาและหารือพ่อก็อือออตามด้วยความรัก เกณฑ์พวกเด็กในบ้านให้อ่านด้วยก็เพื่อช่วยชวนใจให้สมัครครั้นมีเพื่อนเรียนร้อมอยู่พร้อมพักกลับชวนชักเล่นกันไม่หมั่นเรียนครูก็ดีจี้ชัยมิได้หยุดแกเห็นสุดเอาใจจึงได้เครียน หวังให้กลัวอาญาตั้งหน้าเพียนแต่กับเพียนผิดคาดถึงขาดกันคือบุตรท่านเศรษฐีหนีไปหาฟ้องพ่อว่าครูนี้แกตีฉันปลอบให้เรียนก็ไม่ไปจนใจครันต้องเป็นอันเลิกกับครูที่อยู่มา กุซาจ้างครูใหม่ตามใจรูปแต่ไม่ถูกใจบุตรสุดจะหาครูคนนั้นฉันเข็ดไม่เมตตาคนนี้ว่าจู้จี้พิรีพิไรแต่เปลี่ยนครูอยู่ชนี้ไม่มีเหมาะมักทะเลาะเลิกเรียนต้องเปลี่ยนใหม่พวกครูครูเข็ดกลัว กันทั่วไปถึงจะให้เงินมากไม่อยากเอาบิดาผู้รักบุตรสุดจะกรุ่มลูกเป็นหนุ่มใหญ่โตยังโง่งเงา่าเที่ยวจ้างครูอยู่ห่างต่างรำเนาจ้างเท่าไรให้เท่านั้นไม่พรั่นกลัวแต่ก็ไม่ยืดไปเท่าไรนัก ระเดียวชักเหหันต้องสั่นหัวพรเอิญมาปะครูที่รู้ตัวแกหวังชั่วฆ่าสอนสู้ผ่อนตามสิทธิ์จะรู้เท่าไรไม่ทุระชื่อเสียงจะเสียไปก็ไม่ขามสิทธิ์ผู้ใดตั้งหน้าพยายามสอนให้ตามแต่รัก สมัครเรียนครูคนนี้ถูกใจอยู่ได้ยืดถึงจะจืดจางการเรื่องอ่านเขียนก็ถูกจิตสิทตนย่อมวนเวียนอยู่จำเนียนโตใหญ่ไร้วิชาฝ่ายพ่อแม่รักบุตรสุดจะรักบุตรสมัครทางไหนมิได้ว่าใช้เงินทอง กอบก,กรรมไม่นำพาอยู่ไม่ช้าแกก็ตายทำรายชนทรัพส,สมบัติมรดกตกแก่รูปไม่ต้องปลูกเปรืองแรงสแสวงขนมีเพื่อนมาหาฮือนับถือตนเฝ้าแต่ขนทรัพย์จ่ายสบายจริงเอาอะไรได้ทุกอย่าง ช่างสะดวกจะหยิบหมวกหมวกรี่เหมือนผีสิงทุกอย่างรู้เอาใจไม่ประวิงดูเหมือนชิงกันมาปลาต้องการไม่ช้านักซับรถหมดสะดวกจะหยิบหมวกหมวกกระเดียดข้างเกียดคร้านถ้าเผลอหน่อยคอยหนีตรีตรานวิ่งเข้าร้าน โรงจำนำไม่อำลาเพื่อนทั้งมวลร้วนหายเหมือนตายจากที่มีมากคือสหายพวกนายหน้าบ้านของท่านขายเท่าไหรให้ราคาผมช่วยค้าขายให้ด้วยไมตรีเพื่อนสนุกพลุกพล่านขายบ้านช่องพอเงินทองหมดเรียบก็องเงียบจี๋ ตอนนี้ไปใครเยือนคือเพื่อนดีไม่เช่นนี้เพื่อนโรโง่ะระยำบุตรเศรษฐีเป็นมาถึงครานี้ไม่เห็นมีมิตรสหายมากรายกล้าผิวผู้ดีมีกระดาษพระ,ะอกพระอําจะคิดทำการอะไรก็ไม่เป็นต้องตรำตาก จากย่านถิ่นบ้านเก่าขอทานเขาเลี้ยงตนด้วยข้นเข็นพักสถานสารเจ้าทุกเช้าเย็นค่อยคิดเห็นโทษตัวที่ชั่วมาคิดถึงเรื่องเก่าแก่พ่อแม่รักสู้ฟูมฟักไปฝึกให้ศึกษาตามใจลูกเหลือร้นคารณา ทุกสิ่งสารพัดไม่ขัดใจคิดถึงครูผู้สอนแต่ก่อนเก่าบางคนเฝ้าฝึกฝนพ้นวิสัยบางคนเฝ้าจู้จี้พิรีพิ่ไรไม่ถูกใจฟ้องพ่อก็อ่ออือจนเหลวไหลได้เข็นถึงเช่นนี้พ่อแม่ที่รักลูกทำถูกหรือ สิ่งใดพาเสียคนกลับปรนปรือร้องไห้ฮือบ่นว่าเหมือนบ้าบอวันหนึ่งไปถึงถิ่นบ้านสินแสก็เดินแรกเข้าไปหาตรงหน้าหมอร้องขอทานทันทีไม่รีรอฝ่ายท่านหมอมองหน้าไม่ว่าไรลงท้ายแกกรอกหน้า หาว่าหลอกเฮ้ยเจ้าวอกเองอย่ามาถไหล่หลอกดูรูปสาวข้าหรือว่าไรหรือเข้าใจว่ากูไม่รู้ทีข้าหมอดูรู้จักลักษณะอย่างมึงน่ะบอกเพศเป็นเศรษฐีรูปรักพักเจ้าเผ่าผู้ดี ทำเช่นนี้ตั้งใจอย่างไรกันลูกเศรษฐีฟังว่าน้ำตารังตอบเสียงดังพ่อแม่รังแกฉันร้องไห้โฮซพหน้าพรางจาบันคนบ้านนั้นต่างพากันมาดูท่านเจ้าค้าพ่อแม่รังแกฉันเขาไฝ่ฝันฟูมฟักฉันอักขู ฉันทำผิดคิดระยำกลับคำชูจะว่าผู้รักลูกถูกหรือไรท่านทายฉันนั้นถูกลูกเศรษฐีผู้กรีเร็วกว่าบรรดาไพร่ซึ่งยังรู้กอบการงานใดๆเลี้ยงชีพได้เพียงพอไม่ขอทานโอ้ยยิ่งเล่ายิ่งช้ำระกรรมเหลือ โปรดจุนเจือเถอะท่านหมอขอเข้าสารเหมือนช่วยชีพข้าเจ้าให้เหน่านานจักเป็นการบุญล้นมีผลงามฝ่ายท่านหมอฟังเล่าสิ้นเขาเงื่อนแกจึงเอื้อนโอดมีวัดจีถามข้าฟังเจ้าเล่าไปก็ได้ความจึงเห็นตามพ่อแม่รังแกตรงเข็ดหรือไม่ใครรังแก อย่างแม่พ่อหรือว่าพอทนดอกบอกประสงค์โอ้ยหนเดียวชีวิตแทบปิดรงถ้าซ้ำสองต้องลงอวีจีอย่ารังแกอีกเลยรูปเคยเข็ดขอจงเมตตาเถิดประเสริฐสีท่านหมอฟังยิ้มเยื่อนเอื้อนวจี เจ้าว่าดีสมจริงทุกสิ่งอันข้าไม่อยากรังแกเช่นแม่พ่อที่เจ้าขอข้าไม่อ่อนตามผ่อนผันแม้นเจ้าขอสิ่งใดข้าให้ปันก็เป็นอันข้าทำซ้ำรังแกเจ้าจะตกอาเวจีไม่ดีหรอกเจ้าจะออกปากขออย่างพ่อแม่ รูปเศรษฐีตกตะรึงทะรึงแลโอ้ยผมแย่ถูกล่อลงบ่อตรมเมื่อไม่ให้ใครจะว่าเจ้าข้าเอ๋ยนี่กับเย้ยกคำทิ่มตำผมจะไล่ไปก็ไม่ไล่ให้ระทมว่าแล้วสมสานกลับด้วยคับใจหมอขยับ จับบาช้าสิเจ้าคำที่เล่าบอกข้าหน้าเลื่อมใสพ่อแม่รักลูกผิดชนิดไรเขาก็ได้ทุกถมจนล้มตายเวลานั้นตัวเจ้ายังเยาอยู่จึงไม่รู้ยั้งตนจนชิบหายเดี๋ยวนี้เจ้ารู้สึกสำนึกกาย จงขวนขวายฝึกหัดดัดสันดานข้าจะเป็นพ่อแม่ช่วยแก้ให้ต้องตามใจแต่ข้าจะว่าขานถ้ายอมตามข้าว่าไม่ช้านานจักไม่ต้องขอทานเขาต่อไปลงท้ายลูกเศรษฐียินดีรับไปอยู่กับสินแสแก้นิสัย ไม่ว่ามีกิจการสถานใดแกใช้ให้ทําสิ้นจนชินการแกปราณีจี้ชัยด้วยใจรักจนรู้จักค้าขายหลายสถานอยู่กับหมอต่อมาไม่ช้านานก็พ้นการทุรพลเป็นคนแคลนชาวเราเอ๋ยพ่อแม่มุ่งแต่รักสู้ภูมิฟักในบุตร นั้นสุดแสนแต่ความรักมักเดินจนเกินแกนเลยเข้าแดนทุกถมระทมกายดังเศรษฐีรักบุตรสุดสวาสดบุตรอุบาทมิได้รักสมัครหมายเอาแต่ใจไฟตามความสบายพ่อแม่ตายก็เพราะตรมระทมใจยังมิหนำซ้ำว่าด่ากระดูก หาว่าถูกพ่อแม่รังแกได้แต่ชาวเราเนาเขตประเทศไทยคงจะไม่พบปะขอประกันเพราะพระราชบัญญัติอุบัติแล้วเหมือนดวงแก้ว่องสว่างทางสวรรค์บังคับให้ศึกษาทั่วหน้ากันพระคุณทันข้อนี้ไม่มีเทียมที่สุดนี้ชาวเราน้อมกล้าวนบ พระจอมพบภูบดินพระปิ่นเสียมพระปุกใจไทยทั่วตั้งตัวเตรียมทุกอย่างเยี่ยมยิ่งคุณวิบู์เออย